คลิปนี้เราจะมาเย็บคอเสื้อนะแบบง่ายๆ เป็นเสื้อคอกลมผ่าด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังนี้เราจะผ่าแล้วก็จะมีสายเล็กๆนะสายเล็กๆเอาไว้ผูกช่วงด้านหลัง สายตัวนี้เป็นสายที่เชื่อมมาจากผ้ากุ้นคอนะคะ อันนี้จะผ่าแบบตรงแบบนี้นะคะ ใครจะติดกระดุมก็ได้นะจุดนี้นะ จุดช่วงคอติดกระดุม แต่ถ้าเราไม่ติดกระดุมเราก็ทำสายผ้ากุ้นยาวๆนะคะ ตัดเย็บเสื้อแขนกุด เป็นวิธีการตัดเย็บที่เป็นแบบพื้นฐานนะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังฝึกตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เอง ตัวแขนกุดมันง่ายตรงที่ว่ามันมีแค่ชิ้นตัวเสื้อนะแขนไม่ต้องมีนะแขนไม่มี มันก็จะมีแค่ตัวเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลัง เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นแบบง่ายๆเนาะ ทีนี้ส่วน ผ้าที่เราจะเอามาเย็บประกอบคอเพื่อเก็บรายละเอียดแล้วก็ ประกอบช่วงวงแขนนะคะพี่อารีจะใช้ผ้ากุ้น หรือใครจะทำเป็นเย็บแบบมีสาบก็ได้นะคะเป็นสาบ ส่วนผ้าตัวนี้พี่อารีจะใช้เป็นผ้ากุ้นนะคะแล้วก็จะผ่าด้านหลังนะคะผ่าด้านหลังกุ้นวงแขนนะคะเย็บกุ้นวงแขนเราก็ตัดผ้าแนวเฉลียง ตัดผ้าแนวเฉลียงเป็นแนวผ้าที่มีความยืดหยุ่นสูงนะคะเราจะเอามาทำเป็นเย็บกุ้นนะคะคอเสื้อและวงแขนนะ ตัดมายาวๆตัดมาเผื่อนะเหลือเราก็ตัดออกได้ มาวิธีการเย็บประกอบนะเดี๋ยวเรามาผ่าด้านหลังก่อน อันนี้ชิ้นหลังนะเขาเป็นเสื้อคอกลมธรรมดานะแต่พี่อารีต้องการผ่าหลัง มาพี่อารีก็จะจับ ช่วงไหล่ไหล่กับไหล่ประกบชนกัน ช่วงหลังอันนี้คือกลางหลังอันนี้คออันนี้ไหล่อันนี้วงแขนนะคะอันนี้เมื่อเราพับแล้ว พับประกบกันแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการผ่าด้านหลังเป็นรูปหยดน้ำนะเราก็ตัดเป็นรูปหยดน้ำ นะเป็นรูปวงกลมเราก็ตัดตามที่ต้องการนะแต่ตัวนี้พี่รีจะมาทำแบบง่ายก็คือตัดตรงธรรมดานะคะตัดตรงเราก็ ตัดกลางหลังเลย ความลึกตามต้องการนะความลึกตามต้องการนะพี่รี ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้านิ้วนะ ตัวนี้พี่รีผ่าประมาณห้านิ้ว ผ่าให้มันเป็นแบบนี้ ขั้นตอนการเย็บเราจะไปเย็บประกอบคอเอาประกอบไหล่ก่อนชิ้นหน้านะและชิ้นหลังเราประกบกันนะ นี่ผ่าหลังแล้วนะ จับไหล่ชิ้นหน้าและชิ้นหลังประกบ ให้ด้านถูกอยู่ด้านในนะคะให้ด้านสวยกับด้านด้านสวยอยู่ด้านในนะ ด้านสวยกับด้านสวยอยู่ด้านในประกบไหล่กับไหล่ ไหล่ชิ้นหน้าและไหล่ชิ้นหลังประกบกันนะ เดี๋ยวเราก็จะเย็บ ใครไม่ถนัดก็ให้เราไปกลัดเข็มหมุดนะแต่พี่รีจะไปเย็บเลยเย็บไหล่ทั้งสองข้าง เย็บประกอบไหล่ นะไหล่ชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ด้านถูกกับด้านถูกอยู่ด้านในนะ จับเขาให้เท่ากัน เย็บห่างริมช่วงไหล่ตามที่เราเผื่อเย็บ ของพี่รีเผื่อเย็บประมาณครึ่งนิ้วนะคะเราก็เย็บห่างริมมองด้วยสายตานะคะโดยประมาณครึ่งนิ้ว เย็บย้ำจุดเริ่มต้นนะเดินหน้าถอยหลังนะ ใช้ฝีเข็มปกตินะ มา เย็บย้ำจุดสิ้นสุด ต่อมาเสร็จแล้วนะคะข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง อันนี้ช่วงผ่านะคะอันนี้ชิ้นหน้าอันนี้ชิ้นหลัง จับไหล่ให้เท่ากัน เย็บย้ำจุดเริ่มต้น จับปลายไหล่ให้เท่ากัน เย็บย้ำจุดสิ้นสุด พอได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปโพ้งไหล่ทั้งสองข้าง ถ้าผ้ามันบางแบบนี้นะคะพี่รีจะโพ้งคู่ติดกันเลยนะแต่ถ้าของใครผ้าหนาเราก็โพ้งแยกได้นะคะ ก็โพ้งทีละข้าง โพ้งทีละข้างแยกพอตอนเย็บเราก็แยกตะเข็บด้วยนะแต่ตัวนี้พี่รีจะโพ้งติดกันเลยนะ โพ้งไหล่ เย็บจุดผ่าหลังนะคะเราจะเย็บกุ้นตัวนี้นะคะ ไม่ได้เป็นหยดน้ำนะอันนี้ผ่าตรงเลยนะ กลับด้านผ้าเป็นด้านถูกด้านผิดนะคะอยู่ด้านบนอันนี้คือด้านผิดหรือด้านใน นะคะด้านผิดหรือด้านในนะ จับประกบผ้ากุ้น ด้านถูกหรือด้านสวยนะชนกับด้านใน หรือด้านผิดของผ้า อันนี้ถูกอันนี้ผิดนะคะประกบชนกัน เย็บห่างริมตามที่เรากำหนดไว้ อ๋อลืมไปอันนี้ผ่าหลังเนาะผ่าหลัง พี่รีจะเย็บห่างริมประมาณ นิดนึงนะคะประมาณนิดนึง เย็บห่างริมอยู่ที่ประมาณหนึ่งตีนผี เย็บย้ำจุดเริ่มต้น ถึงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะแล้วก็ เย็บต่อเนื่องนะคะแต่ว่าพี่รีก็จะช่วยยกตีนผีขึ้นนิดหน่อยนะคะ เย็บต่อเนื่องมาเลย ถึงจุดสิ้นสุดเย็บย้ำนะเย็บย้ำ ผ้ากุ้นที่เกินให้เราตัดออก ผ้ากุ้นที่เกินตัดออกได้ ต่อมา ช่วงนี้นะคะที่เป็นจุดกึ่งกลางที่ผ่าที่ผ่านะ ตรงเนี้ยอันนี้กึ่งกลางเลยนะให้เราตัดคลิปนิดนึงตัดให้ชิดกับ เส้นด้ายแต่ไม่โดนด้ายนะ ตัดให้มันชิดชิดกับเส้นด้าย เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ตัวเศษผ้าจะล้มมาหาตัวผ้ากุ้น แล้วเราก็พับผ้ากุ้นลงมา พับลงมา แล้วก็พับอีก ถ้าเราอยากได้ขอบใหญ่ๆตรงนี้นะคะเราก็พับนิดนึงประมาณ นิดนึงนะคะพอที่เราจะเย็บง่าย แล้วเราก็พับ พับอีกรอบหนึ่งนะคะพับอีกรอบหนึ่ง โดยให้ พับแบบนี้แล้วก็ให้ ผ้าที่เป็น ริมผ้าตรงนี้นะคะล้มมาหาตัวตัวฝั่งด้านผ้ากุ้นนะ อันนี้แล้วแต่ว่าเราต้องการ ขอบเล็กใหญ่ก็อยู่ที่เราพับนะคะ และจุดพับตรงนี้ที่พับเข้ามาให้ปิดเส้นด้ายนะให้ปิดเส้นด้ายนี้ด้วยนะคะ มา เสร็จแล้วเราก็พับแบบนี้แล้วก็เย็บโดยรอบนะคะค่อยๆพับทีละจุดไป พับ มองให้ผ้าของเขาเสมอกัน เย็บ เย็บย้ำใช้ฝีเข็มปกติ ปกติก็คือความห่างที่เราชอบนะ ก็พับนะคะ พี่อารีก็จะพับ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มองให้ อันนี้คือจุดผ่านะคะ เป็นจุดกึ่งกลางนะ เราก็ดึงหรือจับให้เขาตรงๆได้เลยนะคะ ค่อยๆพับ เวลาเย็บนะ ถ้าเรารู้สึกว่าตัวผ้ามันเหมือนจะเป็นริ้วหรือไอ้ตัวข้างบนมันเหมือนไปก่อนอะไรเงี้ย เราต้อง เหมือนเราต้องค่อยๆผ่อนผ้านะ หรือจัดระเบียบ ไม่ให้มัน มันดึงไปก่อนนะคะ ก็คือพับแบบตรงๆเข้ามา เย็บย้ำจุดสิ้นสุดนะคะ จุดสิ้นสุดจุดเริ่มต้นให้เราเย็บย้ำเพื่อความแน่น พอได้แบบนี้แล้วนะ ให้เราตัดเล็มช่วง คอเสื้อให้ผ้ากุ้นเขาเท่าๆกัน ทีนี้ ประกบ จุดผ่านะ ช่วงคอให้เท่ากัน อันนี้ด้านในนะ อันนี้ด้านใน เราจะมาเย็บช่วงด้านล่างตรงนี้นะคะ จับค่อยเท่ากันนะ จับเย็บให้เป็นจุดสามเหลี่ยมตรงนี้ เย็บย้ำด้วยนะคะ เย็บย้ำให้เป็นมุมสามเหลี่ยม เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้านะคะ เย็บย้ำทั้งสองสามรอบ พอได้แบบนี้แล้วมาดูด้านนอก ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ฝั่งนี้นะคะเราจะ พับนะฝั่งซ้ายมือเวลาเราวางแบบนี้นะอันนี้ฝั่งซ้ายมืออันนี้เราจะพับ เอาไว้ด้านในส่วน ฝั่งขวามือจะยื่นออกมาแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะทับแบบนี้นะคะ อันนี้จะพับอันนี้จะปล่อย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวตรงตำแหน่งนี้กลัวลืมนะคะถ้ากลัวลืมเราพับไว้ก่อน พับ พับแล้วเราก็เย็บล็อกไว้ก่อนนะคะ มาเย็บล็อกก่อนเดี๋ยวเราจะไปกุ้นรอบคอ อ่าเย็บล็อกก็คือเย็บให้มันติดกันป้องกันการลืมนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาเย็บรอบคอนะคะเย็บรอบคออันนี้คือด้านหลังนะอันนี้คือด้านหน้า กลับด้านผ้าออกมาให้ด้านในออกมาอยู่ด้านนอกนะคะอันนี้คือด้านในนะ อันนี้คือด้านในนะคะมาทีนี้ตัวผ้ากุ้นของเรานะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เราจะทำสายให้มันยาวๆด้านหลังเพื่อที่จะผูกนะจะใช้สายชิ้นเดียวกับผ้ากุ้น เพราะฉะนั้นถ้าผ้าของเรามันสั้นนะคะใช้วิธีการต่อผ้ากุ้นเอานะคะ ซึ่งพี่รีต่อแล้วนะคะต่อแล้วนะ ต่อมาก็พับครึ่งพับ พับผ้ากุ้นนะ หาจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางของพี่รีก็จะเป็น ประมาณช่วงรอยต่อพอดีนะคะอุ้ยรอยต่ออยู่ข้างหน้า นะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะรอยต่ออยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเราทำก็สามารถหลบนะเอารอยต่อไปไว้จุดอื่นได้นะคะแต่ของพี่รีจะใช้ตัวนี้เลยเนาะมา อันนี้ จุดแบ่งครึ่งนะคะอยู่ตรงนี้นะ จับประกบ ด้านหน้าก่อนเพราะเราผ่าด้านหลังนะคะประกบด้านหน้าให้ด้านถูกของผ้าประกบ ด้านถูกของผ้ากุ้นประกบกับด้านผิดหรือด้านในของตัวเสื้อ อันนี้กึ่งกลางนะคะพี่รีกลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อนกึ่งกลาง อันนี้ล็อกคร่าวๆแล้วเราก็ไล่นะคะไล่ รอบคอมาเรื่อยๆนะคะให้เขาเท่าๆกันนะ ไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆไล่มาให้มันเท่าๆกัน ไล่มาเรื่อยๆ จนถึง ช่วง จุดผ่านะคะมาทีนี้ ตำแหน่งนี้นะคะมันจะเลยออกมา แต่ว่า เราจะเริ่มเย็บจากจุดนี้นะคะมาพี่รีเย็บนะไม่ได้กลัดเข็มหมุดนะจะกลัดเฉพาะจุดนี้นะคะจุดกลาง เริ่มเย็บตรงนี้เลยอันนี้พี่รีจับไว้ มาเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บ จับริมผ้าหรือริมคอกับผ้ากุ้นให้เท่ากันนะ อันนี้เป็นผ้า ผ้าเขาบาง ผ้าบาง <laughs> เย็บห่างจากริมตามที่เราเผื่อผ้าไว้พี่รีเผื่อไว้ครึ่งนิ้ว นะเราก็เย็บ เดินหน้าถอยหลังเย็บย้ำก่อน ใช้ฝีเข็มปกตินะมาต่อมาแล้วก็ เย็บให้ติดกันนะ เย็บผ้ากุ้นให้ติดกันตะเข็บไหล่ให้ล้มไปทางชิ้นหลัง ฝั่งไหนชิ้นหลังเราก็ล้มไปทางนั้นนะคะ อันนี้ตะเข็บอันนี้ชิ้นหลังนะคะเราก็ล้มตะเข็บไหล่ไปทางชิ้นหลัง อันนี้ถึงจุดกึ่งกลางแล้วนะคะที่เหลือเราก็เย็บตามธรรมชาติไปเลยนะเย็บตามธรรมชาติไปเลย จับริมผ้าให้เท่ากัน เย็บห่างริมครึ่งนิ้วนะคะโดยประมาณ ตะเข็บไหล่ล้มไปทางชิ้นหลัง เราก็มองฝั่งไหนด้านชิ้นหลังเราก็ล้มไปทางนั้นนะคะมันจะได้เป็นทิศทางเดียวกัน ตรงนี้นะเป็นจุดที่เราพับเย็บล็อกไว้ตรงนี้นะคะเราก็เย็บแบบนี้เลยนะ เย็บย้ำ เย็บย้ำ สายนี้ไม่ตัดทิ้งนะคะเอาไว้ยาวๆแบบนี้ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็มาเช็คดูอีกทีว่าสายที่เหลือมันเท่ากันไหม นะถ้าไม่เท่าเราก็ตัดเล็มให้เท่ากันนะคะ อันนี้ของพี่รีเท่ากันนะคะ ขั้นตอนต่อมา ตัดคลิปคอเสื้อก่อนนะคะตัดคลิปคอเสื้อ ตัดคลิปคอเสื้อ ก็ห่างกันประมาณสามกระเบียดนะคะ ตรงไหนที่โค้งเยอะๆอย่างคอหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณครึ่งนิ้วก็ได้ และขอบนะคะช่วงริม ที่เราเย็บถ้ามันเหลือไม่เท่ากันเราก็ตัดเล็มให้เขาเท่าๆกันได้นะคะ อย่างตัวนี้ของพี่รี มันจะมีบางจุดที่เล็กๆใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดเล็ม อันนี้รอบคอนะคะ ตัดฝั่งด้านริมนะ มาทีนี้เนี่ยตรงเนี้ยของพี่รีมันจะใหญ่ๆนะมันจะใหญ่ๆเราก็ตัดตัดเล็มได้นะคะ ตัดเล็มให้เขาเท่าๆกัน อืม เนี่ย อันนี้จุดผ่านะคะ เราก็พับลงมา อยากได้ขอบเล็กขอบใหญ่อันนี้แล้วแต่เรานะคะ มา เราก็พับลงมานิดนึง แล้วก็พับอีก จุดที่พับลงนี้นะคะ ให้เขากลบเส้นได้ที่เราเย็บ มา พับตรงจุดจุดผ่านะคะ พับลงนิดนึง แล้วพับอีกนะคะ เอาขอบตามที่เราชอบนะคะ ถ้ามันใหญ่ไปเราก็พับเยอะๆ ถ้ามันน้อยไปเราก็พับเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ มาพี่รีพับประมาณ ให้เขาชนกันช่วงนี้นะคะ โดยประมาณมา แล้วก็พับลงมา อืม ความใหญ่จะประมาณนี้นะคะ ของพี่รีนะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ พี่รีกลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน แล้วมาที่ด้านนี้ ให้มันเรียงกันนะ มาที่ด้านนี้ ด้านนี้ เราจะพับให้ขอบมันใหญ่ประมาณนี้นะคะ มา มาตรงนี้นะ ดูแนวนะ เรียงเรียงกันมานะคะ มาตรงนี้นะ พี่รีจะพับเข้า พับแบบนี้ แล้วก็พับเข้า พับเข้า นะคะ แล้วก็ให้มันชนกันแบบนี้นะคะ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ พับริมเข้ามา พับด้านข้างเข้ามา พับด้านข้างเข้ามานะคะ แล้วเราก็พับประกบกัน นะ ประกบกันแบบนี้นะคะ มา เราก็เย็บ ใช้ฝีเข็มปกตินะคะ มา นี่เย็บ เย็บย้ำ ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ เก็บกินมานิดนึงนะคะ เหมือนจะใหญ่ไป อันนี้ตามความชอบเลยนะ เย็บย้ำ ทีนี้เราก็พับ มองให้มันเท่าๆกันนะคะ จับให้มันเท่าๆกัน พับ พับ นี่เราก็ไปรอบคอ เย็บไปรอบคอเลยนะคะ มาพับเข้ามา ถ้าเรามีเวลาเราก็ค่อยๆเย็บให้มันสวยๆนะคะ ของพี่อารีอาจจะแบบ เร่งรีบนิดนึงนะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ ทีนี้พอเราเย็บมาจุดนี้จะเป็นจุดผ่าหลังนะคะ พี่อารีเอาเข็มหมุดออกนะคะ เขาจะเย็บต่อเนื่องเข้าหานะคะ เข้าหา ต่อมาแล้วก็รอบนะคะ รอบคอเลยนะคะ พับ แล้วก็พับ ช่วงรอบคอนะ ช่วงรอบคอนี้ ให้ริมตรงนี้ที่เราพับลงมานะคะให้อยู่กลบเส้นได้นะคะให้กลบเส้นได้เลยนะ หรืออาจจะพอดีเส้นได้ก็ได้นะ แต่อย่าให้แบบมันอยู่แล้วเส้นได้โผล่นะคะพอเย็บออกมามันไม่สวย ตะเข็บนี้นะคะล้มมาหาตัวคอหรือตัวผ้ากุ้น พอเราเย็บมาเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงจุดสิ้นสุดตรงนี้นะคะ อันนี้จุดสิ้นสุดเนาะของจุดผ่าของคอเสื้อ เราก็ พับนะคะ เราก็พับเลยมาหาสายได้เลยนะคะ พับไปหาสายได้เลยนะคะให้เขาเท่าๆกัน นะคะอันนี้พับเข้าใน พับเข้าในเลยนะ พับเข้าใน พอมาถึงปลายสายเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะพับปลายสายเข้าไป นะประมาณครึ่งนิ้วนะโดยประมาณแล้วเราก็พับด้านข้าง พับด้านข้างเข้านะคะแล้วก็เก็บเข้าไว้นะเป็นแบบนี้นะคะ ถึงจุดสิ้นสุดให้เราเย็บย้ำนะคะเย็บย้ำเดินหน้าถอยหลัง